จัด
ก็อย่ามาทะเลาะกันงานแต่งงานเลย
เออเออ
แต่งเอาไว้หน่อยเว้ยแต่งเอาไว้หน่อย
แพ้ก็แพ้ไป
แต่งวันนี้
งานแต่งกูมีพระด้วยเว้ย
เอฟเอฟเอฟ
เออช็อปเฮิบเฮิบดิช็อป
เอฟเอฟเอฟ
เออต้องโหต้องโหก่อนสามทีครับผม
เออโหก่อนเข้าโหก่อนเข้าโหก่อนเข้าไอ้โจ โหหน่อยโหหน่อย โอ้ย คนเยอะเนี่ย
มีมะกรูด
งานแต่งเบิ้มศักดิ์
ซื้อต่อซื้อต่อ
เบิ้มศักดิ์กับเบิ้มสุข
ครับผมรถใครครับเสกกลับนะครับผมรถใครครับเสกกลับนะครับ
เก็บเก็บ เนี่ยโลกูเองนะ รหัสกูเองให้น้องมันเข้ามา เจ้าสาวหิวหน่อยเจ้าสาวหิวหน่อยเบิ้มศักดิ์หิวหน่อยเจ้าสาว
มาเติมมาหรือเปล่าครับเนี่ย เสียงแบบเติมมาเลย
เอางานเลย
เป็นบาท
คนเยอะจังวะ
อะไรวะเนี่ยโอ้
ให้ให้บาทหลวงเขาหน่อยครับให้บาท หลวง ให้บาทหลวงเขาหน่อยครับ
กูต้องว่างขนาดไหนวะ
ให้ให้หลวงให้บาทหลวง ใครที่เข้ามาแล้วกรุณานั่งที่
ไอ้เหี้ย เอามาแล้ววะ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในค่ำคืนนี้ งานแต่งของ เบิ่มศักดิ์และเบิ่มศรีนะครับ
เบิ้มสุกเบิ้มสุก
อ๊อบ อ๋อเบิ่มสุขนะครับเบิ่มสุขอ่าเบิ่มสุข ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันนะครับ พี่น้องท้องชนกันนะครับมาแต่งงานกันในค่ำคืนนี้
เบิ้มสุก
อ่าหากท่านใดยังไม่รับประทานอาหารก็มารับประทานอาหารได้ที่ ด้านบนภัตตาคารนะครับอ่าข้างบนเลยสามารถรับประทานอาหาร
กูไปแล้ว
มีมีเหล้าขาวไหม
เผื่อใครหงใครหิวนะครับเชิญได้เลยด้านบนนะครับมีอาหารมีน้ำมีข้าวให้กิน มีเนื้อก้อนใหญ่ๆให้กินมีซอยจุก็มีเด้อ
ซอยจุไอ้เหี้ย
แพ้นะครับ
คืนนี้เนี่ยเป็นงานมงคลนะครับ งานมงคลงานดีเรื่องงานยามดี ผมนี่ เป็นผู้ใหญ่บ้านโมแกนะครับได้รับเชิญมางานวันแต่งงานแต่งงานวันนี้วันไหนไม่รู้แต่วันนี้แน่นอน นะเป็นผู้ใหญ่บ้านมอร์แกนที่เอ่อคอยดูแลลูกบ้านนะครับนะเขาก็เชิญมาแล้วก็มาเนาะ
อ้าวหูกูดับปะเนี่ย
พูดอะไรต่อ ท่านนะครับต่อแถวให้คำอวยพรเจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะครับ ทีละคนนะ
มันบอกงานแต่งยังไม่เริ่ม
ขอให้รักกันนานๆจับจับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอคือ
ขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองครับ
ขอคือฮักกันนานๆครับ
อ้าวทำไมเขากินข้าวกันไม่ได้หรอ
กินข้าวไม่ได้ครับ
เอายังไม่กดแต่งเลย ไปกดแต่งงานก่อน ไปกดแต่งหน้างานก่อนครับ โอ้กดแต่งแล้ว
ท้องไส้ผูกหมดแล้ว
มีข้าวแจกฟรีเหรอครับ
กดเริ่มงานกดเริ่มงานก่อนเลยกดเริ่มงานก่อน
กดตรงไหน
มีแจกข้าวฟรีใช่ไหมครับเนี่ย
กดตรงไหนช่าง
แล้วมีแจกตังค์หนึ่งเอ็มไหมครับ
มีแจกครับ มีแจกครับ มีแจก มีแจกรอก่อน มีแจก
รอก่อนดีรอก่อนดี
กดเลยงานแต่งงานนะฮะ
ข้าวแซ่บมากค่ะ
เออกูมารอแจกตังค์ฟรีเนี่ยหนึ่งเอ็มเนี่ยใครแจกวะ
โอเคโอเค
เออขึ้นด้านบนเลยได้ครับ
ข้าวแซ่บมากครับ
สวัสดีครับ นักร้องมาแล้ว
อันนี้ให้ร้องเลยใช่ไหมครับ
จัดไปครับ
จัดไปเลยครับ
บ้านไหนวะลืม
ธรรมดาไม่พิเศษ
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ก็เป็นคนที่ได้
กระเด้าเดือปลากระเด้าเดือ
ไปไม่ได้ดี
เฮ้ยเฮียร้องโคตรเพราะไอ้สัตว์
เกินกว่าคนไหน
เฮียเขาร้องเพราะน่ะ
ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอแค่บังเอิญมาเจอ
หมวยหมวยมา twerk ดิหมวย
ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหวอยากค้นใจเธอดูสักครั้ง หาก
พี่พี่ผมมาพี่
เธอต้องการ
ได้ยินได้ยินฟังเพลงอยู่
หากวันไหน
ได้ยินเงียบก่อนฟังเพลงอยู่
ให้ฉันดูแลเธอ
รักเธอได้ไหม
ให้ฉันเป็น
ย่างานแต่งเบิ้มศักดิ์กับเบิ้มสุขว่ะ
ใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี พิมพ์แสดงความยินดีกันได้นะครับ หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไป ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มากสักแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดูสักครั้ง หากบังเอิญจะเจอต้องการใคร หากวันไหนจะเจอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว
ผมร้องเองพี่
จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
คิมไปไหนวะ วะ กูตาลายไปหมดแล้วกูจะเป็นลมไอ้เหี้ย
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อน
ร้องเพราะจัดร้องเพราะจัด
ใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอ
เชี่ยเขาร้องโคตรเพราะเลยวะเอมมาเสียงเขาจริงปะเนี่ย
เสียงจริงดิเสียงเพราะอะไรเชีย
เออแม่งร้องเพราะจัด
เธอได้ไหม
เขาเขาน่าคนคนเป็น
เธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว
เออนักร้องแล้วเนี่ย
ไม่ไปไหน
ไอ้เหี้ยเพราะจัด
จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี No no
เดี๋ยวร้องเพราะจัด
จะดูแลอย่างดี
เดี๋ยวรบกวนขอความสงบสักครู่หนึ่งนะครับ ชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวชื่ออะไรครับ
เจ้าบ่าว
เบิ้มศักดิ์กับเบิ้มสุขครับ
เจ้าบ่าวชื่อเบิ้มสุขครับ
เจ้าสาวชื่อเบิ้มศักดิ์ครับ
อ่ะผมถามถามเจ้าบ่าวแล้วกันเนาะว่าอ่าเจอกัน ครั้งแรกที่ไหนแล้ว รู้จักกันได้ยังไงครับ
เจอเจอกันเมื่อเช้าครับ เห็นเขาโดนกระทืบตายอยู่ผมเลยเข้าไปช่วยเขาครับแล้วก็โดนกระทืบตายทั้งคู่ครับก็เลยรักกันเลย
โอ้เป็น story ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะ อ่าเจ้าบ่าวครับ แล้วความรู้สึกแรกล่ะครับที่ที่เจอกันเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
กูคิดสดแล้วเนี่ย อ๋อตอนแรกก็เห็นเขานอนชักอยู่ที่พื้นก็สงสารเขาครับไปไปมาๆก็เริ่มสงสารตัวเองครับ
โอเคครับ แล้วพอจะบอกได้ไหมครับว่าใครจีบใครก่อนกันครับ
ผมเป็นคนจีบครับกูคิดไม่ทันหน่อยเหี้ย
อ่า พอจะบอกได้ไหมครับว่าคุณใช้คำพูดอะไรที่มัดใจแฟนของคุณ
ก็แบบว่าป้าป้าเธอเธอไปเกิดโรงพยาบาลที่เดียวกันปะแล้วก็รักกันเลยครับ โดนกระทืบตาย
อ่ะโอเคครับอ่าเจ้าสาวสะดวกพูดไหมครับ
สะดวกครับสะดวก
โอเค แล้ว อ่าอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยหลงรัก แฟนของคุณครับ
เพราะว่าเขาใจดีครับ เขาเป็นสายเปย์ที่หนูตามหามานานครับ
เขาเป็นสายเปย์ที่ตามหามานาน
เขาให้วันละบาททุกวัน ตั้งแต่ที่เจอกันเมื่อเช้าเลยครับ
โอ้โหชอบแนวเสียนี่เองนะครับโอ้ชอบแนวเสียนี่เองนะครับ
เสียขา
เขาไปต่อไม่เป็นแล้วนะ เขาปวดหัวกับพวกเราอะ
โอเคครับ แล้วถามเจ้าสาวอีกคำถามหนึ่งละกันแล้วอะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจแต่งงานกับคุณเบิ้มศักดิ์
เขาเป็นสุภาพบุรุษเพราะเขาเพราะหนูโดนกระทืบตาย
เขาเขาเป็นสุภาพบุรุษครับ เขาเป็นสุภาพบุรุษมากๆหนูโดนกระทืบตายเขาก็มาตายกับ
แล้วคุณรัก แฟนของคุณไหม
รักครับ
แล้วคุณเบิ้มศักดิ์ล่ะครับรักไหม
รักครับ
ครับแล้วคุณสัญญาไหมครับว่าคุณจะซื่อสัตย์ต่อเธอ จะอยู่เคียงข้างเธอทั้งยามทุกข์ยามสุขจะรักและให้เกียรติเธอตลอดไป
สัญญาครับสัญญาครับ
สัญญาครับ
อ่าสัญญากันทั้งคู่นะครับ
ครับผม
ลูกลูก
ใช่ครับ
แล้วคุณเจ้าบ่าวมีอะไรอยากจะบอกเจ้าสาวไหมครับ
อยู่กับเขานานๆนะเตง
อี อี ไม่ใช่ครับเขาเขาก็คิดว่าเหมือนกัน
อีเลย
กูไปได้ไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วแล้วเจ้าสาวล่ะมีอะไรอยากบอกเจ้าบ่าวไหม
เขารักเธอนะอ้วน เขารักเธอนะอ้วน
ใจสั่งมาครับใจสั่งมา
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเคใจสั่งมานะครับ หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
ไอ้เหี้ย
เพลงนี้
เอ๊ะชอบชอบชอบ
หากว่าเธอ
มึงดูเสียงเขาดิ
รู้ดี ว่าฉัน มอบให้เธอคนเดียว ไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน
เชี่ยร้องเพราะจัด
อยากให้เธอได้ฟัง
ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย นี่ก็ยอมกับใจชอบเธอไม่เบา
ลองเพี้ยนบ้างก็ได้ครับเจ้าสาวผมใจโลเลแล้วครับ
ไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่
ลองเพี้ยนบ้างครับลองเพี้ยนบ้างครับเจ้าสาวผมบอก
อยากคุ
ใจโลเลแล้วนะ
ย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมาโอ้อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร จ้าจ้านะนะ นะ
โอ้โห กูว่าถ้าจบเพลงเจ้าสาวกูไปขี่คอเขาแน่
จ้าจ้า
โอ้ร้องเพลงนี้ซะด้วย
จ้า
ตัวเองตัวเอง ตัวเองปิดหูก็ได้นะตัวเอง
เขาชอบนักร้อง
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
แต่เอง
ในสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้เบิ่มนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
กูแต่งกันวันแรกให้กูทะเลาะกันแล้วให้เขายกโทษให้กูแล้ว
แต่สุดท้ายข้างในหัวใจ มันรำร้อง
แต่งวันแรกกูทะเลาะกูซะแล้ว
อยากจะมองจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป
ยังไม่ลาครับเฮ้ยยังไม่ลา
แล้วถ้าถากไม่ได้ทำไงดี
คนใจดำหน้าตาดี
เฮ้ยยังไม่ลายังไม่ลาเพิ่งแต่ง
ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ โอ
โอ้โห้ดูเสียงเขาดิ
และมีหนึ่งคำ ที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเบิ่ม